ทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณกรณพัฒน์นะครับ หรือชื่อน้องปีเตอร์นะครับ user จาก TikTok Shop นะครับ สั่งเป็นสองขา mini trainer นะครับ ความหนา หนึ่ง มิลนะครับ ตัวนี้ควรเล่นนอกบ้านนะครับ ควรเล่นที่โล่งกว้างนะครับ ก็ทุกตัวจะมีลายที่สลัดสีเฉพาะตัวนะครับ แล้วก็เลขการทดสอบนะครับ ตัวนี้เลขการทดสอบ จี ศูนย์ หก แปด นะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปการทดสอบภาคสนามก่อนจัดส่งกันเลยครับ
ศูนย์หกแปด ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้ครับ หาที่โล่งกว้างเช่นเคยนะครับสะบัดข้อมือแนวตั้งนะครับ ปุ๊บ มาแล้วสวยงาม ปุ๊บ อ่า รับยากนิดนึงที่ขรุขระผ่านครับ
สินค้าทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ปุ๊จะส่งให้นะครับ ขอบคุณมากครับ